ไหนศพนี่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  เป็นทหารผ่านศึกอ๋อมันต้องเกิดอยู่ที่หนึ่งอะ เรียบร้อย ไม่เกิดแล้วตัวใหม่เข้ามาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โอเคถอดแว่นก่อน <laughs> พัดลมเรียกว่าแฟนหรือจะเรียกเราแทนก็ได้นะ นักรบแห่งแสงเข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะสามารถสืบทอดบทบาทได้นะเหมือนกล้วยทอดอะอารมณ์คล้ายๆกันเราไปเล่นกัน เป็นบทบาทที่แปลกตาดีนะ เห็นมี เอฟ ซี หลายๆคนถามว่าตัวใหม่ซื้อยังไงใจเย็นนะน้องเข้าไปที่กิจกรรมได้นะ นี่กิจกรรมแสง วี เอส ความมืดเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะตัวใหม่ได้สองตัวเลยก็เสียดาวค่อนข้างเยอะนะผมโดนไปประมาณพันพันดาวอะ
No! No!
มารีวิวนักรบแห่งแสงปั๊บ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  เป็นลูกเรือด้วยผมว่าเล่นไม่ยาก ไปเริ่มเกมกันเลยจัดไป โอเคได้เป็นตัวใหม่ด้วย โอ้แสงสว่างของข้าจะ สอดส่องไปทั่วมุมโลกเป็นกับสีไม่ใช่เป็นลูกเรือ เราพยายามหาศพก่อน ด่านใหญ่ด้วยโอ้โหมีนักล่าไปแล้วหาภารกิจทำก่อน ผมเจอภารกิจแล้วไปที่ห้องทำงานเราพยายามหาศพนะเพื่อเก็บลูกแก้ว มันจะเป็นลูกแก้วอ่ะ เปิดประตูเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูอย่านะแดงอย่านะไปเร็วปั๊บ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 อ่า อ่ามีคนตายสามคนให้ตายเถอะกดปุ่มเลยดีว่า เร็วตบปุ่มเลย โอเค เออในฐานะที่ผมเห็นคนตายสามคนนะผมตบปุ่มเลยดีฟ้าหรือว่าหมอลากอยู่ไม่รู้เหมือนกันไอ้ทองปาดใช่ไหมงั้นเอาไอ้ทองไป
ทองปาดรัวๆครับผม
อ่าทำดี
ผมเป็นคนเปิดไฟ
ปกตินี่เออก็ปาดปกตินะไม่มีอะไรปกตินี่
โอเค
กรงอ่ะผมยืนอยู่นอกกรงอ่ะเดินเล่นอ่ะ
อ่าอันนี้นอกกรงนะ
ทีแรกนึกว่าน้ำตาล เออเห็นเดินมาปุ๊บแม่งปาดเลยทีแรกนึกว่าน้ำตาลไง
อืม อืม ไม่เคยเห็นหรือไงใช่ไม่เคยเห็นส่วนใหญ่ผมนะตัวผมเองยังปาดไม่โหดขนาดนี้นะผมปาดก็ตัวเดียว <laughs> เล่นแฝงไม่เก่งไงตัวผมเองนะมาเราไปหาศพนี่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 มันมีศพโหวตออกอยู่แต่อันนี้เป็นศพไอ้ทองนะเป็นลูกแก้วเนี่ย ไปแล้วเปิดประตูเร็วม่วง เราไปหาศพที่เป็นลูกเรือนะ เราจะได้บทเข้ามาเร็ว ไหนศพอ่ะ นี่เจอแล้วกดเลย อ่าเป็นหมอนะเป็นหมอตอนนี้เราเป็นหมอแล้วสืบทอดบทบาทมา แก้เร็ว เฮ้ยกดหน่อยเฮ้ยไม่กดเลยมีศพยังอ่ะมีศพแล้ว ศพอยู่ไหนอ่าเราเป็นหมอนะ ไม่ใช่ไอ้เหลืองไม่ใช่แดงไอ้ม่วง
เจอศพนะครับสีน้ำเงินนะอยู่ที่มองซ้ายมองซ้ายไอ้ม่วงน่าสงสัยจริงอ่ะ
ใช่
พอไอ้ม่วงวิ่งมามันไม่แก้
เหลือไอ้ม่วงแล้วเนี่ยเขาอยู่ฝั่งขวากันหมดอ่ะ
อืม
ยืนดูอยู่
เอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
ไม่ไม่ไอ้ม่วงก็น้ำตาลนะมีอยู่สองตัวนี้แหละตอนนี้ผมสืบทอดบทหมอมาแล้วแต่ใจก็อยากอยากจะใช้บทอยู่นะเอาม่วงไว้ก่อนผมเชื่อใจนกเพนกวิน โหวตไปเลยนะ
ใช่นกเพนกวิน
โอ้ยสูสีเนี่ย มาจบเกม ก็สืบทอดบทประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย นี่มันพี่โหน่งหรือเปล่าเนี่ยใช่ อาโหน่งเท่งมั่มอามั่มเท่งโหน่งไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเริ่มกันเลย เมื่อกี้ออเดิร์ฟไปก่อน ก็แนะนำว่าพยายามแบบ เอาตัวให้รอดก่อน map เล็กๆจะได้เปรียบนะ
โอยไคอิไตตาเมหานัง
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น map ใหญ่หาศพยากอยู่นะ โอเคได้เป็นอีกแล้ว ฉันเป็นนักรบแห่งแสง ที่จะมากำจัดเหล่าร้าย หรือว่าเหล่าร้ายจะกำจัดเราโอ้โหด้านใหญ่อีกแล้ว เอาเอาเอาฟืนใส่ไม้เอาไม้ใส่ฟืน ไปแล้ววิ่งวิ่งหนีเลยเราไม่มี skill นะพยายามมาตัวรอดให้ให้ให้ยอดเป็นดีเอ้ยเอาตัวรอดยอดดี อะไรสักอย่างหนึ่งมีคนตุยแล้วตอนเนี้ย อ่าชมพูนะ กับดักหรือเปล่า
ไม่กลับต้มตุ๋นอะไอ้ส้มกดข้อความข้อความแรกด้วย
เออใช่ต้องกดข้อความแรกด้วย
ผมเป็นหมอนะศพมันเด้งฝาบนอะผมดูอยู่
รัฐบาลมาจับไอ้มิ้นเร็วมันน่าจะเป็นเอเลี่ยน
ฮะผมว่าอาจจะโดนต้มก็ได้แต่ส้มต้องกดข้อความแรกนะไม่ไม่กดกดมาเลยเอออย่างนั้นแหละส้มเออเดี๋ยวผมไปดูให้กับดักหรือเปล่าต้องจบเกมนี้ก่อนอะ
สีม่วงหมดเลย
เออผมเป็นผู้สืบทอดอะ
HEROPHET ใช่ปะ
เมื่อกี้ศพอยู่ส่วนด้านหลังใช่ไหมเดี๋ยวไปหากันผมว่ากับดักนะ คิดว่านะเมื่อกี้เหมือนมันมีสีอะไรตามเรามาที่ส่วนด้านหลังอะ ไปเร็วทางนี้นะตอนนี้ปิรันย่ากำลังออกโรงนะไอตัวนี้หรือเปล่า ไหนศพนี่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  เป็นทหารผ่านศึกอ๋อได้มาแล้วครับสืบทอดเจตนารมณ์ อย่านะเว้ยมันสามารถเปลี่ยนบทได้เรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยไปสืบทอดได้สืบทอดได้เรื่อยๆ โอ้โห cooldown ช้ามากมันก็ skill ทหารนะนะ กินน้ำก่อนโอเคตบปุ่มไปแล้วให้มันได้อย่างงี้สิ
ทำไมมีสีมิ้นท์สองคนวะ มีสีมิ้นท์สองคนงงว่ะ
ไอ้นี่ก็พูด auto bot จัดเลย
แล้วม่วงได้บทอะไรมาสีชมพูชมพูบทอะไร
โอเคเอามิ้นไปไอ้สปา
อ๋อมิน spy เหรอเออผมได้ทหารผ่านศึกมาโกงอยู่นะ <laughs> ไม่ตายแล้วเว้ย
เอามิ้นไป
เออมินสองตัวจะเป็น spy ได้ไง
เอามินมามิ้นสองตัวปั๊บปั๊บมิ้นสองตัวแล้วมิ้นตบมาให้เอาตัวเองออกเนี่ยนะมันจะตบมันจะตบมาตัวเองออกทำไมอ่ะเนี่ยใครโบ้ยมันออกวะนะ
จริงนะ spy สองตัว spy มันแยกร่างไม่ได้ มาเราไป on tour กัน เดี๋ยวเอาบทไอ้มิ้นมาดูดิบทอะไรมาครับไปดูบทมิ้นกันเราสามารถเอามาได้ด้วยนะ มันจะมีศพอยู่แถวๆโต๊ะโต๊ะไอ้นี่แหละโต๊ะกินข้าว อ้าวไม่มีเหรออ๋อมันจะอยู่ที่จุดเกิดโอ้โห แล้วจะหาเจอไหมไอ้มิ้นน่าจะเกิดแถวนี้นะ ไม่ใช่ มันเกิดแถวไหนเนี่ย มันต้องเกิดอยู่แถวที่หนึ่งอะ เรียบร้อย ไม่เกิดแล้วไม่ได้เกิดแล้วเฮ้ยหมอ help me help me หมอ หมออู้หมออย่าพึ่งเร็วเร็วเออ ทำดีมาก มาดิ มาดิฮะมาสิ
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ขอบใจมากไอ้ขาวเอ็งทำดีมากเอ็งเหมือนอัศวินขี่สิงโตขาวเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะส่งของขวัญให้ขาวก่อนจัดไป
ถ้าไม่ได้
อีกตาไหมไปอีกตาหนึ่ง ไปลุยกัน เริ่มเกมกันไอ้ขาวโอ้โห โชว์นาฬิกาซะด้วยอ่ะ จัดไป โอเคครับผมขอลูกเรือโอเค ได้เป็นสามตา เอาจริงแล้วตานี้เปิดแสงนิดนึง หน้าผมมืดต้องนานหรือเปล่า อืมมันอยู่ที่ฟิลเตอร์นะของนี้จัดไปไอ้เขียวว่าไงจ้ามีซุนหง่อโคงด้วยจ้า เรารีบหาภารกิจทำก่อนไปห้องแลบ ไปห้องแลบไอ้มิ้นตามไหม อ๋อไอ้มิ้นทันนี่บีทำดีมากน้อง ไอ้เหลืองว่าไง มีคนตายแล้วไอ้เหลืองไอ้เหลืองพามาแล้วเอ้า อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นนึกว่าภารกิจหายหาภารกิจติดลบ ปะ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 โอเคไอ้เหลืองลากมาปะ มีใครลากศพมาไหม ไม่มีนะตาทั่วเราไปหาศพก่อนเร็วมีศพไหมจ้าเป็นลูกกลมๆมาจ้าอ่าไอ้น้ำเงินไปซะแล้ว
กูเป็นทหารเนาะถ่ายไปน้ำเงินดิกูไปทำ
อืม
quest นะแล้วกูได้ skill มานะ กูกด skill ทหารนะกูไปทำ quest มา
อืมเออศพศพอยู่ไหนอะศพอยู่ไหนบอกหน่อยได้ไหมเหลืองศพอยู่ที่ไหนอะบอกหน่อยบอกหน่อยอ่าอยู่ห้องแลบนะโอเค
คือคือคือผมขโมยบทน้ำตาลนะผมได้กับดักเล่นกับดักไม่เป็น
คุ้นๆนะน้ำเงินไม่คุ้นหรอก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นบทอะไรอืออันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมแต่เราไม่สามารถสืบทอดแฝงกับตัวกลางได้นะ อันนี้คือข้อเสียไปสืบทอดได้สองคนเลยสองอันสองอันห้องแลบห้องแลบ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยสิ อย่ามาขโมยก็พอบทบาทไอ้ข่าวไปเลย ไปให้มันไกลๆหน่อยเพื่อนเออทำดีฮันนี่ นี่นี่อยู่นี่ไง อ่าเป็นจอมโจรเนี่ยเราไม่สามารถขโมยอ้าวเป็นได้อ๋อไม่สามารถรับบทบาทได้ ใช่ใช่เราไม่สามารถรับบทบาทได้นะ ของจอมโจร รับได้แค่ลูกเรืออ๋อ กลางแฝงรับไม่ได้เลย โอเคเลย แต่ผมว่ามันก็โกงอยู่ดีนะสืบทอดลูกเรือหลายได้หลายตัว ข้อเสียก็คือไม่สามารถปกป้องตัวเองได้นะถ้าไม่มีบทบาทอะ ไม่มีใครตาย แอบแอบหน่อยพยับ โอเคไม่ต้องแอบแล้ว <laughs> ไอ้ม่วงนี่เองให้มันได้อย่างนี้ไอ้มิ้นจัดการเลยไอ้ม่วงไป
ม่วงเหรอ ม่วงก็ม่วง
เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะผมโดนเชิดอ่ะโดนเชิดอ่ะ
เออ เฮ้ย ไม่จริง
ไอเชิดผมไม่รู้ผมโดนเชิดครับ
<laughs> เฮ้ย เออ เอฟ ซี พี่เข่าเห็นไหม ไม่เอาแดงอะมิ้นมั่นใจหน่อยมิ้น
มันมีแค่สี สีแดงที่เดินตามเองฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่เอาเอาม่วงมิ้นเอาม่วง
ผมว่าสงสัยแดงเว็บแรกอยู่
ก็ตามนั้นเลยครับ
มิ้น
เอาสีม่วงไปก่อนตอนเนี้ย
เออโอ้ไอแดง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ <laughs> ตัวใหม่นักรบแห่งแสงส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะ เก่งเลยนะตัวเป็นตัวที่เก่งแหละใช้ได้เลยก็เป็นว่าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันเจอกันเจอกันเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เอาเป็นตัวใหม่นะไอตัวแดงๆอ่ะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.